สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับลองกินดูชาแนล อีกแล้ว วันนี้ได้พิซซ่าแล้วพี่น้อง พิซซ่ากินกับ ใบหม่อนหลาน จะว่าฉลองยอดวิวก็ได้เหมือนกันเนาะ ได้ไหมลูก ใบหม่อนอยากกินพิซซ่าก็เลยวันนี้จัดให้ พิซซ่าหน้าอะไรนะลูกเนี่ย
หน้าแฮมปูอัดใส่ชีส
แฮม ปูอัด ชีสแฮมปูอัดชีส แล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อ มาลุยเลยลูกลุยเลย มาลุยเลย ไปเอาลองมา ชิ้นใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง โอ้โห ซอสลูกซอส เดี๋ยวนะขออนุญาตแกะซอสกันนั่นซอสอะไรลูก
มะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอันนี้ซอสพริก แต่กล้องก็ รอก่อนเด้อแต่กล้อง <laughs> เด้อพี่น้องอันนี้กินมื้อพิเศษกิน พิซซ่า กับหลานสาว อ่ะ ซอสพริก แกะยากแค่ล่ะ อร่อยไหมลูก ร้านนี้เขาอร่อย ร้าน ในหมู่บ้านนี่แหละครับอร่อย ร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ พิซซ่าเน้นๆเลยพี่น้อง อันนี้ ปูอัดชีส นะลูก เหนียวนุ่ม ดูคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเด้อพี่น้องเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไป เอาเด้อพี่น้อง วันนี้มื้อพิเศษ มื้อตามใจหลาน กินหมดไหมเนาะสองคน กินหมดไหมลูก ไม่หมดก็ต้องหมดเลย <laughs> อันนี้ซอสมะเขือเทศเด้อพี่น้อง ลุยลูกลุย แป้งเขานุ่มเหนียวนุ่มพี่น้องแป้ง ชีส เน้นๆเลย ลองซอสพริกไหมลูก เนี่ยเอาไหม มาเอาถาดนี้เอานี้นะ เยอะไหม พอ ถาดใหญ่เลยเด้อพี่น้อง อ้าวลุยไหวไหมลูก <laughs> เจอจานใหญ่จุกๆเลยเลยลูก กินน้ำแล้ว ตากล้องก็อดทนหน่อยเด้อ <laughs> อากาศเย็นๆพี่น้อง วันนี้ก็ลมเย็น น่าจะทั่วประเทศอะ อากาศเย็นได้ข่าวว่ากรุงเทพก็จะ ไม่อุณหภูมิต่ำถึง 18 องศา ก็ถือว่าเย็นมากนะ ก็ถือว่าเย็นมากแล้วนะ มาชนกันสักหน่อยเลยลูก มา ชน ชน <laughs> เลย เมนูตามใจหลานเด้อลูกวันนี้ มีแฮมด้วยใช่ไหมลูก แฮมแล้วก็ ปูอัดชีส อร่อยมากเลยเนาะ เมนูหน้าจะมีอะไรอีกก็คอยติดตามด้วยเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ เมนูพิเศษวันนี้เมนูตามใจหลาน ไหวไหมลูก สู้ โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ถาดใหญ่เบ้อเลย ดูคลิปจบแล้วก็ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ลองกินดูชาแนล ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ เอาไงลูก ลุย เดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมก่อน เนาะเดี๋ยวให้หลานกินเดี๋ยวหลานก็จะกินต่อ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ